สบายดีพี่น้องหมดสุขูสู่คนจ้า อันนี้ก็แม่จี้ก็อยู่เฮือนเอาหลานเด้อ ลินกับนโมบงหิวทงหมักหมักกล้วยพี่น้อง จี้ซื้อหมักกล้วยมาอ้ายกินกล้วยบ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกบลินจอกเอามามาให้เท่ามา กินกล้วยมากินกล้วยมา กินกล้วยมาเท่าเอากล้วยให้เด้ออันนี้เอา เอากล้วยนี่เอา อันนี้เอาอ้ายกินกล้วยมาลงมา
เออไปไปไป
มากินกล้วยมาแกะก่อนพวกแกะบ่ทันได้แล้วแกะเอาไปกินเลยพี่น้อง
ไปน้ำเผาเด้อ
อ้ายใบบุญเด้อใบบุญก็มากล้วยมาลงมา เอากล้วยมาถ้าเอาให้มา
โอ้โอ้ล้ม
เอากล้วยมา
เปียกฝน
น้ำก้อนน้ำโอ้มือมาละน้ำก้อน เอานี่เอาลูกเอาเอานี่เอา เอาสบายดีป้าลุงเอ้ยใบบุญมาแล้วจะเอากล้วยมา กึบกับอ่านิ่มได้กินกินทะล่า เออนะฮะละ มันน้ำก้อนมึงน้ำโมลินเลยจ้ะ ฮะ อ่าฮะเตะจอกคอยละบันเอาจอกคอยลบไปเตะลินละเจ้า เอาคืนเมียนไปละกินนะกินกล้วยมึงมาแกะให้ จีกลงก่อนลูกเออมึงอ้ายจีกก่อน จีกก่อนจีกเปลือกมันออกก่อนล่ะ ฮะ เอาแกะกล้วยเปลือกหักให้ร้านเนี่ย กุ้งน้ำมือบักอันนะฮะ กาบมันนะ
มาหาแกให้ไหม มานี่ เพื่อผักกินมดกามดอันนั้นมันเมืองอ่าบ่กินดอก
กุ้ง อ่า
เพื่อจะไปกินเล่มกล้วย ฮะ
อ่า
ฮะ
เด้ อ่าอันนั้นก็แกะออกจบดี
เออกินหมดเด้อ
ไม่เท่าแกะ มือเบื้องเดียวผัดแกะบ่ได้พี่น้องเบื้องหนึ่งก็จับกองเด้อ
กินมันหมดเด้อ
เอฟซีสุขุสุขคนเบื้องลานเบื้องไหนพี่น้องยางเงี้ยเงี้ยเงี้ยห้องเลี้ยงเด็ก ยังได้ออกมาอีกผู้หนึ่งนะก็เช้าเป็นสามยัวยัวอยู่นี่บุญแต่ว่า อันนั้น ต้นกล้าก็บ่อยู่เพิ่นเมื่ออยู่บ้าน ไปหาเงินอยู่ บ้านปะนามพุ่นเด้อพี่น้องครอบครัวเพิ่นเลยบ่ได้อยู่ในมาจีด คันมาอยู่กับสามสี่สามกันเลย อันปีเดียวนี่สามคนพี่น้อง นางใบบุญกับเท้า นโมกับเท้าต้นกล้าเกิดปีเดียวก็เด้อหางเลือนเดือนกันซื่อๆ ฮะนโมกับต้นกล้าละเดือนเดียว ลืนวันพี่น้อง ถ้านโมกับนางใบบุญละลืนเดือนพี่น้อง สิออกมาอีกปีนี้ ออกมาอีกปีนี้ก็สิลืนเดือนนั่น นางกุ้งกับนางอ้นน้อย แต่สิปีเดียวกันประมาณปีเดียวกันแต่ว่าสิลืนเดือนกันเด้อพี่น้อง อันดิน้ำก็ลงเลยเด้อ เอฟ ซี มันสู่ขู่สู่คนน้ำลงแล้วอบายบุญเด้ ฮะ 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 ย่างโซ่เลยพี่น้อง ย่างโซ่เลย อันนะโมนาสะนางโซ่เลยนั่นล่ะย่างเป็นแล้วกินกล้วยพร้อมย่างกินกล้วย เด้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 กับจอกเราหมักได้กับจอกเราอยากเล่นจอกแล้วมัน ล่ะ
อันนี้ไปถ่ายอยู่หน้าบ้านให้เอฟ
จอกเท่าเด้อลูกเด้อสิไปเบิ่งสิให้
ซีเบิ่ง
เอฟ ซี ไปเบิ่งน้ำลดพี่น้องน้ำลงแล้ว
เป็นขี้ตมเมื่อมือก็ให้
ไปเบิ่งน้ำทางหน้าบ้านก็เด้อพี่น้องไป เกดสิพาไปเบิ่งเด้อ ลงแล้วเรียบร้อยกำลังเป็นขี้ต้มจืดจะประเลดประลาดเอเทียอาทะแลแท้แถดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นขี้ต้มประมาณนี้น้ำลงแล้วก็ได้สิบออันนั้นปานใดสำนี่เลยนี่ พุ่นและอีกสองมือสามมือพุ่นละจังสิแห้งพี่น้อง ทางนี่พี่น้องนี่ก็ทางเฮือนป้า เด้น้ำก็ลงไปห่อนหันเด้ยังจึ้งอยู่ในหันพี่น้องเด้ยังไปลงไกลได้ แต่ว่าฝนก็หยุดตกแดดมื้อนี้ก็บ่มีฝน ก็ประมาณนี้ หนทางก็เจอจะเปื้อนแน่น้อยหนึ่ง ยังเป็นขี้ต้มอีแลแท้แถดคันรถเที่ยวดุ แห้งแถดคักพี่น้องเอ้ยอันนี้มันรถยังก็บ่ได้เที่ยวดุไปได้บ่มี รถเที่ยวมีแต่คนเฮือนในสองสามหลังเฮือนนั่นแหละเขาจะเที่ยวออกเที่ยวเข้า ก็สิประมาณนี้ สองสามมื้อแดดกว่านี้ก็สิแห้งกว่านี้น้ำก็ยังค้างคาอยู่ ประมาณนั้นยังลงบ่หมดเด้อจ้า ดีใจแล้วกกกมะฮงกกน่ะก็งวยตุ้มลงพี่น้องโดกโดกเด้อฮะงวยแล้วเสียดาย น้ำท่วมกีนี่กกมะฮงงวย มาดิ ถ้าแบ่งกับมือสิพากันไปใส่นางไข่มุก เอาเดี๋ยวไปลิง
ปลาลงนะ
สบายดีปะลุงแล้วไปแล้ว อ่า ไป อันนี้ก็สีอันแข็งๆนั่นหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นตกแรงพ่อแอเอาทรายมาลงซองรถไถก็สิประมาณนี้ถ้าว่าบ่เอาทรายมาลงสิสิขี้ต้มแล้วกว่านี้สิอีลาดปัดปีดกว่านี้ฮะ อะตบมือลายอย่างขนาดอวยว่าทั้งหลานเด้อบัดนี้เด้อทั้งนะโมร้ายอ้วนแขวว่ามามาว่า ฮะน้องก็นำมาอาใบบุญก็นำมานำกันแล้วจำปวกไตก้นก็มันนมแนบนมแนบพี่น้องเอ้ย เด้ว่าล่ะ อันนี้น้องก็มานำลงเห็นได้เลยเห็นได้เลยโอ้ห่านจากให้อุ้มได้บัดนี้มาคุงเฮาจากให้เฮาอุ้มได้บัดผู้ผู้เบิ่งไอ้มุกผู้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 มุกไปใช้น่ะพาเอามุกดูเอามุกไปใช้เนี่ยเอามุกเอ้ยไปใช้น่ะอันนะโมไปดินนั่นน่ะล่ะ เนี่ยอาใบบุญไปลิ้นนั่นน่ะล่ะว้า เบิ่งเอื้อยผู้เบิ่งเอื้อยผู้เออหมกเห็นบ่ เอาหมกรับไปเล่น ช่องล้านกับ น้องก็สองน้ำก้น เออไปบ่ล่ะไปบุญยังไปนะเอื้อยบ่ลูกฮะ ไปบุญใหญ่ซะก่อนจากไปเด้อมันย่างโซ่เลยพี่น้อง พากันย่างแล้วสองไอ้น้องจะได้จักสิอาบน้ำให้เพิ่นเด้อมาคำละ ลุยเข้ามา ลุยเข้ามาแล้ว รถจักรหลานสาวเลิศลูกป้าอะไรนะ เด็ก จ๊ะ จ๊ะเอ๋ แม่ห้องแม่ไว้ลูกห้องแม่ไว้แม่ พ่อสั่งห้องพ่อวะ พ่อใช้พ่อเลย นั่นดิไอ้ขินห้องไอ้ขินว่ากินจ้ะกินกี่เลิศบ่ล่ะ ไอ้ขินกี่เลิศเข้ามากับแม่แล้วบ่ลูกย่างนะพี่น้อง ใบบุญย่างแล้ว คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องลิ้นน้ำลูกน้ำหลาน ตอนแรกแรงประมาณหาหาโมงไปเลยค่ะเบิ่ง เสจุดเสถะไปก่อนแล้วพวกแอะแอะ
เอ๊ะเอ๊ะอ้าว
ไปหาพ่อเฒ่าแล้วอ้าวไปหาพ่อเฒ่าแล้วไปไปหาเฒ่าไป
ฮอนฮอนพี่น้อง
แก่สื่อ อ้าวนั่นแดดเด้อพี่น้องเด้อมันลินอูนะ
อ่าเข้ามา
ไป ย่างแล้วพวกไปแล้ว อาบายบุญเอ้ย
เอาถ้ามันมาก่อนนะไปบุญมาหาเท่ามา
กวักได้หัวหัวกวักย่างไปแล้วพี่น้องไปหาพ่อเฒ่า
ไปบุญมาหาเท่ามาไปบุญมา
อ่ะ ทำผ้าแผดหัวซ้ำเพียงเดียวเลยหัวค่ะ
อิจฉาได้ไม่เท่าไว้เพิ่นแซงมาได้
อ้ายกับน้อง น่ะย่านนางใบบุญไปนั่งตักพ่อเฒ่าเพิ่นก็ไปก่อนแล้วเฒ่านะพ่อพ่อ
จับมือ แน่
เออห่วงตักเด้ออ้ายอย่าห่วงตักน้องเด้น้องก็
ใบบุญมาบ่ทันซ้ำใบบุญ ใบบุญมาบ่ทัน
น้องบืนไปแล้วพ่อห่วงตักอย่าอย่าน้องไปนั่งตักน้องมัน
ใบบุญมาบ่ทันซ้ำ
เพิ่นก็ไปก่อนแล้วแหละ อ่า สภาพเพจ <laughs> สภาพเพจช่องไอ้น้องน้องไอ้น้อง
บุญมาบ่ทันซ้ำใบบุญ
เอามาอีกผู้หนึ่งจักทีเลยเลยมุ้ยของบนนางกอดข้อบัดนี้
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
ออกมาอีกบัดนี้ง่อยข้ออยู่บัดนี้
นางโมมาก่อนแล้วนะโม
เต็มตักแล้ว
เริ่มยู่แล้ว เริ่มสุกแล้ว บ่เฮ็ดน้องได้ลูกเบิ่งได้
สุกเลยฮะสุกออกเลยพี่น้องเอ้ยฮะ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดให้น้องนั่งน้ำ
ฮะเพิ่นสุกออกได้เพิ่นห่วงตักได้ทานนะโมนะเพิ่นห่วงปะเฒ่า น้องบ่จักหยังน้องน้องอ้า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 อยู่ฮะ เพิ่นน่ะว่าแล้วยันน้องนางตักคานไปแล้วไปนั่งจึกแล้ว น้องเขาไปนั่งใกล้แล้วก็สุกออกแล้วมัน เออเออมุนวัดบ่ล่ะให้น้องนั่งน้ำตักฮะเออ
เออ
ให้น้องนั่งน้ำตักฮะ
นั่น
นั่งตักพ่อเฒ่าห่วงตัก ลินน้ำเด็กๆคลิปนี้บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี มาสิคิดฮอด เอฟ ซี บ่อยากแนวเฮ็ดและลินน้ำเด็กเอาหลานอยู่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยัง เบิ่งกันนี่แหละพี่น้อง
จ๊ะเอ
สองแล้วออกมาวันนี้ก็สาม ก็เป็นโฮงเลี้ยงเด็กมาคบกันคันมาคบกันกับลูกหลานมาคบกันก็เป็นบ่อนเลี้ยงเด็กเด้อพี่น้อง ก็สินั่งสวดสวดอยู่ใน อันน่ะ ระเบียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีซานนี่แหละ อ่าคลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายปะมาเลยนะให้มันลิ่นแล้วนะ
อืม